ให้ฮักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าได้เพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้บ่าวนนท์กะมากินข้าว มาเด้อ มากินข้าวกับบ่าวนนท์เด้อ แนวกินของเรามื้อนี้ก็มี ไข่ลูกพี่น้อง ไข่ลูกหรือฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นไข่เข้าเนาะ แล้วก็หน่อไม้ อืม หน่อไม้ดอง อืม เอามาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวนนท์ก็ได้มาสะหวันนะเขตเนาะ มาเฮ็ดเวียกมี มีแจ่วแมงดาพี่น้อง หอมหอม อืม ตาแซ่บแท้ แล้วก็มีปลาแห้ง เอามาแต่บ้าน เป็นปลาสะแงงเนาะ ปลาสะแงงนาบ้านเรานี่แหละ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มีขนมแหน่นี่ หมู่เพิ่นแบ่งให้นี่ ยังส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย มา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 กินข้าวนำกัน <coughs> กินหน่อไม้ต้มก่อนเด้อ อืม หน่อไม้ต้มจืดๆพี่น้องนี่ เป็นหน่อไม้เสียงไผ่ อืม จ้ำแจ่วแมงดาพี่น้องเอ้ย อืม ทำข้าวง่ายๆ อืม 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 แซ่บอหลีอหล่อ แซ่บโพดแซ่บโพพี่น้องเอ้ย แซ่บจะอู้จะอี้ อืม ปลาแห้งพี่น้อง อืม ปลาแห้งมันๆ ปลาหนองบ้านเราเนาะ บ่มีสารเคมี ฮะ อืม มื้อบ่าวนนท์ก็ได้มาย้ายหอพักใหม่เนาะ ว่าทางบริษัทที่บ่าวนนท์เฮ็ดเวียกหาเพิ่นได้ปรับปรุงหอพักใหม่ และให้พนักงานย้ายห้อง บ่าวนนท์ก็ได้มาอยู่ห้องใหม่ อืม มามื้อเดียวพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็เมือละ เตรียมลงไร่ลงนาแล้วฝนตก ถ้าเพิ่นเปิดบริษัทพู้นล่ะจั่งสิได้มาใหม่ อืม แจ่วแมงดายั่วๆพี่น้อง อืม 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 แซ่บแซ่บแซ่บ ไข่ลูกพี่น้อง ขออภัยด้วยพี่น้องเสียงดังหน่อยหนึ่ง อื ม พี่น้อง เป็ดไข่ขาว บ่มีลูกซ้ำ คือไข่ปลอมเลยพี่น้องป้องปาย ซุผู้ซุคน อืม อืม นี่แหละเนาะ คนเรา สิไปอยู่ไสก็ บ่ลืมอาหารบ้านเกิดเมืองนอน แกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ ปิ้งปลา กินอาหารหยังก็บ่คืออาหารบ้านเราพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเราม่วนแท้ล่ะนะ ทั้งแม่นเฮ็ดนากินปลากินป่น เสียงก็ม่วนกะด้อพี่น้องเอ้ย อืม เผ็ดเผ็ด มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม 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 แจ่วแมงดา หอมหอม อืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำบ่าวนนท์เด้อ ยามนี้เนาะ อยู่บ้านบ่าวนนท์ฝนตกนี่ ฝนตกใหม่ไปตึกสะดุ้งพี่น้อง ปลาสะแงงนี่ตึกสะดุ้งเป็นพวงอยู่ ยกก็บ่อยากขึ้น คูดตาสะดุ้ง เพิ่นเข้าอะพี่น้องเอ้ย ตึกน้ำห้วยฝนตกใหม่น้ำไหล ปลาเพิ่นจะขึ้นเดะ